สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
แฮ
แห่มา
มา
แห่มา
ด
ดู
ู
ยักษ์
วันนี้นะคะเราจะมาฟังเพลงใหม่เนาะคิดว่าน่าจะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพี่วอก็คือเรียกพี่วอแล้ว
เออ
พี่
หนึ่ง
ก็
วอ
<laughs> คือ
เขาเรียกพี่วอ
อืม
เป็นชื่อเขาชื่อ
ก็คือ
อ่ะพี่
พี่วอ
คุณ War Wanarat เพลงนี้เนาะเขาไม่ได้มาคนเดียวมากับพี่กอล์ฟค่ะ
วอพี่
F Hero ในเพลงที่ชื่อว่าจำลอง
ฟิ
การ
ซึ่งในนี้เนาะเห็นว่าเป็น Executive Producer ด้วยนะคะพี่กอล์ฟก็คือน่าจะช่วยทำเพลงนี้อยู่
อ๋อ เหรอ เอ๊ะเขาปล่อยในช่องใครขอดูแป๊บ
อุ๊ยค่ายเขาอะ
อ๋อค่ะใช่นี่ไงจะเป็นหยินวอแล้วก็พร้อมแล้วก็บอนน่ะ
เขาทำค่าย
คือเหมือนเขาทำ
กันเองเหรอ
ไม่รู้ทำค่ายเดียวกันไหมแต่ว่าเหมือนเขาทำช่องด้วยกันจะแบบเหมือนเขาสนิท
อ
อ๋
กันอะไรเงี้ย
ืม
อ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเพลงจำลองเนาะของ
จะ
War Wanarat นะคะว่าเป็นยังไง
วนรส หนึ่งสองสาม go
อุ้ยเพลงน่ารักนะจังหวะน่ารักมาก
เศร้าเหรอ
แต่เศร้าหรือเปล่า
โอ้
ดูทรงแล้วน่าจะเศร้านะ
พี่วอคือเส้นเลือดแบบที่แขนคือเมื่อกี้เห็นปะ
เหมือนระลึก จริงเห็นเห็น
<laughs> นี่
ไม่
อ้าว
มึงดู
ไม่เห็น
ไอกมล
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอกมลเน่เล่นเป็นนางเอกเหรอ เมื่อกี้อ่านผิดหรือเปล่า
ท้องฟ้าจำลองที่ฉันนั่งมองรายล้อมด้วยหมู่ดาวข้างบน
ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ
เสียงน่ารักจัง
นั้นมีอะไรที่ฉันอยากรู้และต้องการจะลองขอพรดูกับดวงจันทร์ในยามอันที่กาฉันขอให้เธอคืนกลับมาเพราะเธอไม่เคยจะกลับมารู้ไหมฉันยังคงรอตรงนี้ที่เธออยู่ข้างฉัน
จะเหงาเหงา อุ้ย เนื้อดีอ่ะ
เสียงน่ารักอ่ะ
จากวันที่เธอจากไปไม่เคยจะลืมเลยสักวันดวงดาวหมุนไปมากมายเท่าไรก็ยังคิดถึงวันถึงวันที่เราต้องจากกันถึงวันที่เธอต้องจากฉัน แต่ไม่เป็นไรฉันจะจำลองว่าเธออยู่ตรง
นี่ไงเห็นไหมว่าแล้ว
พี่วอเท่มากเลยอะ
นี้ จำลองว่าเรายังเป็นคนรักและยังรู้สึก
จริง
ดีจำลองว่าเรานั่งมองดวงดาวในคืนข้ามพ้นปีจำลองว่าเรายังรักกันจำลองว่าเธอยัง
สีอายก็น่ารักเนาะ
จริง
อยู่ที่เดิม
ลมพัดใบไม้ครางครวญ
อ้า
ยังคิดถึง
อืม
ว
และมองดาวบางดวงทะเลสัตว์ฟังไม่อาจรังนางนวลกินน้ำหอมของเธอยังสิเนรันจวน
พ่อมาละ
เย็ดอัพ
ส่วนใจยังห่วงหาอาวรณ์ยังเห็นภาพวันเธอจากลาจรเพลงรักบรรเลงไรวาทยากรคืนนี้ฉันจะจำลองเธอก็หลับตานอนและ
แหละ
ฉันขอวิงวอนให้วงโคจรหมุนเธอให้กลับ
อืม
อ
มา
มา
ืม
ไม่รู้หนใดในจักรวาลที่ไกลสุดลิบ
ตา
ตา
เฮ้ยลงอยู่นะ
ล่องลอยคู่เคียงข้างกับดาวเสาร์ไม่เคยจะนิทราเฝ้ารอให้เธอคืนกลับ
ทรา มา
มาเฝ้าคอยให้เธอคืนกลับมา
คืนกลับมา
รู้ไหมฉันยังคงรอตรงนี้ที่เธออยู่ข้างฉัน
จริงทำไมนึกถึงเพลงอะไรวะ
อืม
จากวันที่เธอจากไปไม่เคยจะลืมเลยสักวันดวงดาวหมุนไปมากมายเท่าไรก็ยังคิดถึ เธอ วันถึงวันที่เราต้องจากกันถึงวันที่เธอต้องจากฉัน แต่ไม่เป็นไรฉันจะจำลองว่าเธออยู่ตรงนี้จำลองว่าเรายังเป็นคนรักและยังรู้สึกดีจำลอง
โอ้ย <laughs>
เยสด็อก
ว่าเรานั่งมองดวงดาวในคืนข้ามพ้นปีจำลองว่าเรายังรักกัน
อุ้ย
เราเออเธออยู่
จำลองว่าเธอยังอยู่ที่เดิม
จำเรื่องทำพลาดอยู่ในภวังค์คำพระบนธรรมมาทุกอย่างเป็นไปตามกรรมทุกสิ่งต้องจำพรากฉันยังเจ็บปวดอยู่ครามครันให้ลืมเธอไปคงทำยากฉันจึงจำลองเธอบางวันนิยายจบกลางครันเหมือนผู้ประพันธ์หมด
เย้
ดูดาว
น่ารัก
มุกจดจำแต่สิ่งดีๆและคิดว่าเธอหมดทุกเรื่องราวอันหมดยุคแต่รักยังอยู่ริมฉันเธอยังคงสว่างในใจเหมือนแดดฤดูคิมหันตลกร้ายมันซิมสันลึกเหมือนเพลงเยลโลยังเก็บเธอไว้ในบทกวีเล่มซิมโพเซียมของเพลโตไม่อาจหยุดยั้งเข็มสั้นบนนาฬิกาเซโก้ฉันจึงจำลองเธอในดวงใจเหมือนเด็กนั่งต่อเลโก้วรรณรัตน์เอโย
วรรณรัตน์
อ่า
วัน
เอ
ฮะ
รัตเอ
โย
วรรณ
โย
ฉันจะจำลองว่าเธออยู่ตรงนี้จำลองว่าเรายังเป็นคนรักและยังรู้สึกดีจำลองว่าเรานั่งมองดวงดาวในคืนข้ามพ้นปี
รัตน์เดโย
นี
จำลองว่าเรายังรักกันจำลองว่าเธอยัง
่
อืม
อยู่ที่เดิมฉันรู้ฉันคิดไปเองว่าเธอยังคงอยู่ตรงนี้ฉันคิดไปเองว่าเรายังรักและยังรู้สึกดีแค่คิดไปเองว่าอยู่ด้วยกันในคืนข้ามพ้นปีคิดเองว่าเรายังรักกันคิดเองว่าเธอยังอยู่
อืม จำลองว่าเธอยังอยู่ที่เดิม
ลมพัดใบไม้ครางครวญ
ที่เดิม
ยังคิดถึงและมองดาวบางดวงทะเลสัตว์ฝั่งไม่อาจรั้งนางนวลกินน้ำหอมของเธอยังสิเนรันจวนส่วนใจยังห่วงหาอาวรณ์ยังเห็นภาพวันเธอจากลาจรเพลงรักบรรเลงไรวาทยากรคืนนี้ฉันจะจำลองเธอก็หลับตา
นอน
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 จริง
แรปสวยมากเลย
ชอบท่อนแรปพี่กอฟ มากเลยอ่ะ
Flow a lot
จริง
อืม
เนาะ
จำลอง
รามแบบ
ก็คือเธอไปแล้วแต่เราจำลองว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ว่าเธอยังอยู่ที่เดิม
กลับไปในที่เดิมที่เราเคยแบบอยู่ด้วยกันอะเนาะมองไปทางไหนมันก็เห็นแต่ภาพเธอ
รักกัน
เป็นความเศร้าที่ยอมรับอะเขาเรียกอะไรวะแบบ
เออใช่
ก็ รู้แหละว่ามันเป็นสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเศร้าอยู่
ยังโหย
Okay.
แบบนึกถึงมันอะไรเงี้ยเนาะ
หาอยู่อะ เออแต่ถามว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้ไปตามยื้อหรือว่าอะไรนะแต่แค่แบบ
อืม
อืม
โหยหาความรู้สึกนั้นในตอนที่แบบเหมือนยังอยู่ด้วยกัน
ใช่ แสดงว่าเขาก็ต้องแบบทำใจได้ระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าเหมือนเขาก็แบบเขาคลุมผ้าไว้อะเนาะแสดงว่าแบบมันคืออดีตไปแล้วอะแต่แบบแค่กลับมา
คิดถึง นาน
Okay.
บ้านที่นี้ที่เคยอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้กล่าวถึงเนาะว่าผู้หญิงแบบยังไงอะว่าแบบ
มาแล้วอืม เนาะ
ไปไหนเออ
เออว่าเกิดอะไรขึ้นอะไร
ใช่
เหมือนเขาพยายามให้เรานึกถึงแต่สิ่งดีๆอะเนาะปะ
อืมอืมอืม
เออจริงจริงจริง
แต่แบบไม่ต้องบอกว่าเราจากลากันยังไงหรือมันมีสิ่งเลวร้ายยังไง
อืม
อืม
เกิดขึ้นบ้างนี่คือเขาไม่พูดถึงเลยอะ
อืม
อารมณ์แบบเป็นความคิดถึงอะเนาะบางครั้งอะเราก็อยากจะกลับไปอยู่ในช่วงเวลานั้นช่วงเวลาเดิมที่เรา
Okay.
เวลาดีๆเออ
เคยมีกันอะไรเงี้ยเออแล้วแบบมันก็เป็น feeling หนึ่งนะของเวลาเราคิดถึงใครสักคนอะไรเงี้ยมันก็ แบบอะไรอย่างนี้ moment นี้นิดหน่อยเป็นอะไร
<laughs> อีดอก
การแสดง
<laughs>
อะ เหรอ
การแสดง
เวลา
ไม่ได้
เก่งค่ะ
พูดนี้เรื่องนี้ที่ไรในการแสดงตลอด
จริง
<laughs>
ได้คือชอบเสียงวอลมากเลยเนาะหมายถึงว่าแบบมันมีความน่ารักอะในน้ำเสียงแล้วก็ลักษณะการร้องของเขาอะดูมีความสดใสมันเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเศร้าขนาดนั้นนะเวลาดูเมื่อกี้มันเลยเป็นความรู้สึกแบบเออความรู้สึกดีๆเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีความคิดถึงแต่พอท่อนของพี่ก๊อฟอะรู้สึกว่าถ้าฟังดีๆมันเศร้านะ
แบบ เนื้อมันอะเนาะ
Okay.
ด้วยคำที่พี่ก๊อฟ
ว่าแบบ
อืมค
ใช่ด้วยคำที่พี่ก๊อฟใช้อะรันจวนอะไรเงี้ยเนาะ
หอมแบบ
เออ
หอม
ำยัง
ความทรง
หอมหอม
ตรา
จำ
อะไร
ตรึง
หอมหวน
เออเหมือนเราอะก็เคยทำเพลงพี่วอเนาะที่เขาโคฟของเพกาวอะจำได้ปะ
Okay.
ได้แต่มองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้
เออเออ
ใช่
เออมุมใช่ใช่
ก็พอเพลงมุมค่ะ
ไปติดตามได้นะคะ
โอเคนะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานนะคะของพี่วอนอรวมทางเพื่อนๆอีก3คนร่วมค่ายทั้ง4คนเลยนะคะ เพลงใหม่เนาะพี่ก๊อฟมา featuring ด้วยไงก็ไปฟังกันได้เลยค่ะที่ช่องของน้องเลย
ค่ะ
ใช่แล้วนะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะ HMD หรือทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ X
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ย